สายมูห้ามพลาด ขอพรพระธาตุศรีรัตนะ หลวงพ่อเปิดทรัพย์ ปู่ศรีสุทโธ
ย่าศรีปทุมมา วัดกกข่าวนาราม วัดที่นี่เป็นวัดเล็กๆ ในหมู่บ้านกกขา เป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เส้นทางอำเภอรัตนบุรี ไปยังอำเภอศรีขอรภูมิ ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สายมูห้ามพลาด
ว่าแต่ว่ามาแล้ว ผมแอดมินและก็น้องจันเจ้าเมืองช้างก็ไม่พลาดที่จะมาจุด ขอเลขขอโชคลาภนั่นเองนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะระหว่างที่เรารอเลขนะครับ เราก็มาชมบรรยากาศความสวยงามรอบๆที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผมอยู่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์สายมูไม่ควรพลาดเลย สักครั้งต้องมาให้ได้วัดที่นี่สวยงามมากนะครับผม มี นี่ครับผมโอ้สวยงามอลังการงานสร้างพญานาคนะครับไหว้หลวงพ่อเปิดทรัพย์นะครับเฮงเฮงรวยรวยๆนะครับผม นี่ครับผมถ้ามาที่นี่แนะนำให้มาช่วงตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นๆแดดจะไม่ร้อน ถ้ามาช่วงเที่ยงๆนะครับแดดร้อนมากว่าแล้วก็ได้แล้วก็4 6 4 5นั่นเองครับท่านผู้ชมครับเอาไปลุ้นเนาะครับผมนี่ครับ6 4 5นะครับ นี่ฮะ
ตอนนี้ก็กำลังสร้างปรับปรุงอีกไม่นานก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่จะไปเที่ยวชมได้เรื่อยๆเลยนะครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มาครับ ตอนนี้ก็คือยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมครับ มีจุด นั่งพักผ่อนมีน้ำตกนะครับ มีจุดให้เดินไปถ่ายรูปนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ มาที่นี่ สวรรค์จริงๆนะท่านผู้ชมครับ ได้ความเฮงๆกลับบ้านนะครับผม นี่ฮะ สวยงามครับน้ำตกนะครับสดชื่นบรรยากาศดีครับผม ตอนนี้พญานาคครับกำลังสร้างครับโดยช่างผู้มีประสบการณ์ฝีมือสวยงามมากนะครับลุยสร้างพญานาคสวยๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ดูพญานาคครับ เนี่ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับมาไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองนะครับผมนี่ฮะตรงนี้ก็จะเป็น จุดไว้ ถ่ายรูปเช็คอินนะครับตอนนี้ไว้จัดพิธีต่างๆนะครับผมมาไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกอันหนึ่งนะครับที่มาถ่ายรูปเช็คอินครับสวยงาม นะครับท่านผู้ชมครับต้องมาเที่ยวมาชมนะครับผมดูครับโอ้โหนะครับ นี่ฮะเป็นมุงหลังคาหญ้าคาแบบนี้ไม่ร้อนครับมานั่งลมโกรกสบายๆเลยครับท่านผู้ชม นะฮะ นี่ฮะ ไหว้ขอพรพระศรีรัตนะนั่นเองนะครับผม นี่กลับมาเราจะได้เฮงๆปังๆรวยๆนะครับท่านผู้ชม เนี่ยจุดเช็คอินถ่ายรูปมีมากมายนะครับ สามารถที่จะไปถ่ายรูปได้เลยครับผมมาวัดยังไงให้เหมือนได้มาเที่ยวก็มาวัดที่นี่นะครับผมมาวัดที่นี่นะครับผมวัดกกข่าวนารามนะครับผมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับอย่าลืม มาเที่ยวชมกันเยอะๆกันนะครับผมวันนี้แอดมินกับน้องจันเจ้าก็ขอลาเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย